สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผม ตัวที่ท่านเห็นด้านหน้าอยู่นี้จะเป็นรุ่น SHAD นะครับ กล่อง SHAD รุ่น SH35 ฝาสีเงินนี้จะเป็นฝา aluminium นี่ เป็นฝา aluminium นะครับ ขนาดความจุ 35 ลิตร พอดีชุดนี้ลูกค้าทางเชียงใหม่สั่งไปติดกับรุ่น MT10 นะครับ ตัวนี้จะเป็น rack ข้าง 3P MT10 ตรงรุ่นนะครับ นี้เดี๋ยวผมจะมาให้ชม SH35 หน้าตาเป็นยังไง ตัวนี้ขนาดจะแคบกว่า SH36 อยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่มาก บีบเปิดด้านบนนี้นี่ เปิดด้านบนปุ๊บจะเห็นภายในกล่องเปิดด้านข้างแบบนี้ถามว่ากันน้ำไหม เป็นกันน้ำรอบใบนะครับ กล่องมันจะครอบทับมากับตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นยางรอบใบเลย SHAD 23เปิดด้านข้างพอเวลาปิดก็คือกันน้ำนะครับ สามารถหิ้วเข้าที่พักได้ ปลดล็อกได้ครับ นี่เดี๋ยวมาดูภายในปึ๊บ ภายในตัวนี้จะมีตัวรับเวลาใส่กระเป๋าหรือใส่ของนะครับ จะมีแผ่นตัวนี้รับให้ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายรัดกระเป๋าได้พอเวลาเราเปิดออกด้านข้างมากระเป๋ามันจะไม่ตกออกไปข้างๆนะครับ นี่ภายในก็งานสวย มีวารันตีให้2 ปีนะครับปึ๊บ ปิดล็อกได้เลย ตัวนี้ก็ไปเกี่ยวกับ rack ข้างนะครับ เป็น rack ระบบ 3P มันจะเป็น rack ตัว L ยึดด้านหน้า เป็น rack โค้งยึดด้านหน้าแล้วก็มาเกี่ยวล็อกด้านบนนะครับ ดีไซน์ก็สวยงามโฉบเฉี่ยวเข้ากับตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นมุมด้านท้าย SHAD กระเป๋าข้างรุ่น SH35 ฝา aluminium นะครับ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลย ทางร้านจะมีโปรโมชั่น เมื่อซื้อพร้อม rack ข้างตรงรุ่นนะครับ จะมีส่วนลดให้อีก มีกล่องให้เลือกเพียบ